ในกรณีนะครับที่มีนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ ได้โทรมาแจ้งขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่ารถตกน้ำนะครับออกจากรถไม่ได้เนื่องจากว่ารถเริ่มจมนะครับแต่ยังลอยอยู่ยังไม่ถึงจมทีเดียวน้ำยังมี pressure ในแรงดันนะครับทำให้ไม่สามารถที่เปิดประตูได้ ยิ่งรถที่เป็นระบบไฟฟ้าเป็นไงครับ การเปิดกระจกไฟฟ้าจบครับทำไม่ได้เลยคือหมดเลย
มันล็อกหมดเลย
ล็อกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาโทรมาขอความช่วยเหลือ เราควรให้คำแนะนำเขานะครับให้นะครับถอดนะครับ หัวเบาะนะครับ รถทุกคันจะมีหมดนะครับแล้วก็มีแท่งเหล็กแบบนี้นะครับอยู่ ให้เขานะครับนะ งัดนะครับเข้าไปที่ขอบนะครับของ ด้านล่างของกระจกนะครับมันจะมีช่องใช่ไหมครับที่เป็นร่องขอบยางให้แทงนะครับนะเข้าไปแทงเข้าไป ไว้นั่นครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะ งัดครับ เป็นการงัดครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กระจกแตกครับแล้วก็ใช้เท้านะครับดันนะครับออกและให้เขามุดออกมาแต่ช่วงที่จะงัดเนี่ยให้เขากั้นหายใจ บอกเขาว่าแนะนำเขาว่าให้เขากั้นหายใจลึกๆเพื่อเตรียมที่จะมุดออกพองัดแตกปุ๊บน้ำไงครับ มันจะดันเข้า แต่อย่าเพิ่งออกตอนที่น้ำเข้ามา บอกเขาว่าให้รอ น้ำเข้ามาก่อน เสร็จแล้วถึงค่อย ออกไป นะครับ นี่คือการเอาชีวิตรอดในกรณีที่รถจมน้ำและเราเอาไม่สามารถที่เปิดกระจกรถเปิดประตูรถได้นะครับด้วยแรงดันของน้ำนั่นคือวิธี นะครับในการเอาตัวรอดนะครับโอเค